ใส่แบบนี้เลย นี่ ป้าเป็นตาแซ่บป่ะจ้า
โอ้พี่น้อง
ก้อยกุ้งสดๆกุ้งเต้นสดๆเลยสวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักสุขุทุกคนนะจ้า
ครับ
วันนี้พามาลงคลองแต่ว่าฝนมาอีกแล้ว <laughs> มา
มาครับฝน
แต่ก็ฝนนี่พี่น้องมาลักกุ้งจ้ะ ลักกุ้งลักปลาซิวลักด่างมา โอ้ยฝนลงเม็ด
โอ้ยฝนก็มาแล้ว ครับกลางนี้ มันโอ้โหฝนก็ได้โอ้ย
บังย้อนผักบุ้ง เก็บไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินพี่น้อง ตอนแรกขนาด ผักบุ้งไอ้สะอาด โอ้ ยอดปังใหญ่เลย มา
เอาพี่เอาตักไอ้ก็
โอ้ยตายตายตายฝนมาแล้ว
เอา ต้องก้มครับ นี่กันเนาะ
บอกเด้อ ซ้ำ
เดี๋ยวได้ออกเบิด มีกุ้งบ่ ก็ เอาลง
ดูไหมคะ โอ้โอ้ บ้านเล็กแหกมัน
มีกุ้งบ่
ปลาสลิดมีคนปลาเข็ง
ปลาเข็งก็มี
มาขยับเข้ามา
ก้อยตุ่มยังสิตุ่มแย่ๆมันล้นนี่เด้อ จุ่มไว้นี่จุ่มยังสิ
มัน บาดเล็กบาดเล็ก
นี่
ปลาเข็งไอ
ปลาเข็งแบบนี้วะ
จ้า มาจ้ะมาเบิ่งบาดเล็ก บาดเล็กแหกหมาน โอ้ปลาสลิดเด้อนี่
ว่ามันปลากระเดือบอะ
ปลาสลิด
พี่น้อง ปลาเข็ง ปลาเข็งงามขนาดเนาะ
แยกใส่ต่างหากเด้อกุ้ง
ปลาน้อยกับปลาใหญ่น่ะบ่
กุ้งบ่ ปลาเข็งเอ้ยบ่แม่นปลาเข็งปลากับกุ้งนี่กุ้งใส่กระยางกุ้ง
โอ้ยปลาซิวก็งาม
ปลานี่เด้กุ้งไอตัวใสๆเลยตัวบักใหญ่เลย
งามขนาด
มาปลาเข็ง
เนาะมันจะปิ้ง
จาม
จามแบบเสียไหมนะบ่
จ้า โอ้ยปลาเข็งน้อยสับนี้
ปลาโอ้ปลาเก๋งหลายๆตัวเลยได้พี่น้องเลย จักตัวแล้วปลาเก๋งนะ นี่สำเนียพี่น้องเลยปิ้ง ดังไฟปิ้งก็จะคัก
ปลาซิวเอาใส่กระหยังบ่หรือเอา
ใส่น้ำกันเนี่ย
จ้าอ่ะเดี๋ยวเก็บมาลุ้นบาทต่อไปเนาะจ้า
ไปเลยจะของงานไปเลย ฮะ
มา
จับกันใต้น้ำ
เอา ขึ้นทำ โอ้ มาลุ้นบาทที่สองจ้ะลุ้นบาทต่อไป คือบอ โอ้เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว
มา
ตัวเป็นไงปลาสลิด
น้ำก็เนาะ
เอือบทอด มานี่ดิ โอ้ยมีแต่ขี้เหงื่อ
ปิ้ง ไอ้ว่าปิ้งปิ้งน้องปิ้งกินกับตำบักหุ่ง
แต่ขี้เหงื่อ
กุ้งเขาได้บ่กุ้งนะ
แต่ขี้เหงื่อ อ้าวบาทนี้บ่ค่อยหมานปันใดจ้ะ นี่พี่น้อง ปลากุ้งก็มีไอ้ นี่ กุ้งอันนี้ปลาซิวแก้ว
ปลาซิวอย่างก็น้อง
ปลาซิวแก้วตัวใสๆ ปลาแก้ว
กุ้งโอ้ยพี่น้องงามครับ
ปลาแก้ว
ปลาซิว จังได้เสียวปลาได้ ถึก ต่ำมือตึกตึกตึกอยู่กับพี่น้องผมย่างน้ำข้างๆมันต่ำมันอยู่ข้างโอ้ยอันนี้ไม่ต้องเก็บขี้เงี้ยหรือมั้งน้องนี่ บาดเดียวเลยมั้งนี่ เอาลงเลยนะโอ้พี่กุ้งตัวพี่
โอ้
<laughs> สาวก้อยโอ้ยเห็นกุ้งตัวใหญ่
เฮ้ย กุ้ง
โอ้ย
ตัวปักใหญ่
เต็มมือเต็มอ่องมือเลยมั้งพี่น้องตัวนี้
ฮุบใส่เอามือน่ะ
อ้วนนะมึงบอกมีกุ้งบ่
จุ้ง
ไม่น่าเป็นคนนี่กุ้งเบิดบ่สาวก้อย น้ำเด้งดองดองโอ้ยงามคักงวดนี่
เอามือนะกอบเอาว่า
นี่มาเบิ่งนี่คู่พี่น้อง โอ้ยงามครับคุณนะ
อันนี้กระหยังก็แยกกุ้งออกยันมันเน่า
ไอ้สาวก้อยมันแยก
ยันเน่า
กุ้งใส่นี่ครับ ไป มันใส่ตีนเนี่ยมันใส่มันเข้าเนี่ย บุญมาบุญมา เป็นไงเป็นไง จะได้ก้อยกุ้งหรือจะได้ก้อยปลาซิวมัน
เสียงเจ้า ขี้ตมมันเลิก โอ้กุ้งใส่เห็นแบบ
เห็นไหม น้องโอ้ยวันนี้หมานกุ้งพี่น้อง
กุ้งตัวบ้าไง
ได้แล้วนู่นนะ ใส่กันจัง
ขี้เหงื่อกับค่อยหลายเนาะ
บ่ค่อยมีได้น้ำมันหลายกี่ตุ่มกะหลาย กี่ตุ่มกะลึกโอ้กุ้งไฟก็ได้งามอยู่เด้น้อง พี่ หลายอยู่
แม่นกุ้งมีแต่ตัวใหญ่ๆพร้อมเก็บง่าย
เก็บง่ายมันมีขี้ตุ่มละเก็บง่ายอยู่
ปลาซิว
เดี๋ยวเก็บปลาซิวไปนำ
บัดนี้กระมานอยู่เนาะไอ้ป่ายังไงนะ ได้ลายนะ
ปลาดูดฝุ่นกันไอ้บ้านผมเอิ้นปลาดูดฝุ่นบ้านอ้ายนะ แต่ว่าคันภาษาไทยนะก็ เขาเรียกว่าปลาอย่างไรที่ว่า เอาปล่อยไว้ไอ้ส่วนมากกันผู้ใดมักเลี้ยงปลานะพี่น้องก็เจ้าสิเอาไปไว้ในตู้ปลามันจะกินพวก ขยะกับพวกขี้ปลาพวกอย่างที่ปลามันตายออกมันสิทำความเขาเอิ้นปลาดูด บ้านผมเอิ้นปลาดูดฝุ่น
มีแต่ปลาชิว
ปลาซิวงามเนาะ
ปลาซิวงาม
ปลาเค็งกะ เป็นตะปิ้งพี่น้อง
มื้อนี้บ่ได้ปลาขาวปิ้งเลย
พอดีบวกเก่านะมี
ลงคนละบวกคนละหนอง
บวกเก่ามีไอ้เจ้าของสวนกับเจ้าอยู่ครับก็เลยบ่ได้ไป จักกะเจ้าอยู่แต่จอดรถแล้ว หาคนมาพร้อมก็เลยบ่กล้าเข้าไปสวนกับเจ้า ก็เลยพาสาวก้อยมาหม่องใหม่ มีกุ้งไงบ่ละปะยะพอก้อยไปกุ้งเฮา
บ่รู้ กินได้บ่ปลาดูดฝุ่น
กินได้แต่นี่ตัวน้อยโพดสิบ่เอามันดอกเนาะพี่น้องอุ้ยพี่ได้กุ้ง
ปล่อยมันเนาะ
ปล่อยมันหลุด ครับวันนี้สาวก้อยก็กำลังเลือกกุ้ง สาวก้อยว่าที่ก้อยกินอยู่นี่เลยครับจังไดก็คำแล้วเนาะเนาะ
ให้แบบสดๆไปเลย
เพิ่นอยากกินสาวก้อยมันสิกินกุ้งเต้นครับ
กุ้งเต้นนี่เด้เบิ่งป่าผลงานของเรา
นี่ครับปลาพี่น้องปลากระหลายอยู่ครับ
กุ้งก็สิก้อยอยู่นี่เลยเนาะจ้ะก้อยกิน
เพิ่นสิก้อยกินอยู่คลองเลยเพิ่นว่ามันก้อยสด กันไปเพิ่นว่าเพื่อไปฮอดบ้านมันสิบ่สดพี่น้อง
มันสิตาย
สิตายเบิด
อันนี้มันสิเป็นกุ้งเต้นอยู่เดี๋ยวให้ก้อยล้างกุ้งก่อนนะจ้า ปลาได้หลายบ่
หลายเติบอยู่ได้น้องเอ้ยคุณนะ
ปลาซิว
ปลาเข็งปลากระเดิดไง
นี่พี่น้อง
ปลาตองก็ได้ปลากายหรือปลาตองเนาะ ไปกลับไปสาวก้อยเลือกกุ้งข้าวเดียวเนาะครับเนาะเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตอน
ก้อย
ก้อยเลย นี่ก็บรรยากาศยามแรงครับ มองผมมาสอนกุ้งแล้วพี่น้อง ให้เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ
อันดับแรก ใส่ข้าวคั่วจ้า ใส่ข้าวคั่วเยอะๆเลย
แซ่บๆเด้อแซ่บๆเด้อ
หอม ข้าวคั่วคั่วเองหอมๆโอ้ยกลืนน้ำลายทานแล้วล่ะพี่น้อง ใส่พริก
ผมก็กลืนน้ำลายอยู่พี่น้อง
หิวข้าวเนาะ
หิวข้าว อายิโนโมโตะ
ผงชูรสผงนัว พอ โอ้ยกุ้งเต้นกุ้งเต้น ใส่น้ำปลาร้าลงไปจ้า โอ้ย
โอ้ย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  เอา
เดี๋ยว
มาได้เร็ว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 มันติเตียนว่าวัดเด้ ไม่ต้องปิดก็ได้น้องก็ก้อยเอาเลย
ใส่ อันถุงบักนาวน้องเด็ก
ดีเด้บักน้าเปียงนี่เด้เนาะ
บักนาวเปียกนี้ก้อยปาดล้าง
ล้างมือเพิ่นครับ
บีบมะนาวลงไป
เบิ่งเตียนพี่น้องมาเด้อครับ โอ้ยระวังเข้าตาเด้อ
กุ้งเต้นของแท้ครับ
หอมหอม
ปลาตัวบักใหญ่
น้อง
อยากละสิ
แนวผิดผมเลยพี่น้อง แต่ว่าผมก็จะกิน บ่หลายบ่เป็นหยังดอก
อ่ะเดี๋ยวก็ใส่ต้นหอมบัดนี้ ซอยใส่แบบนี้เลยนะจ้า ใส่แบบนี้เลย นี่ ป้าเป็นตาแซ่บป่ะจ้า ก้อยกุ้งสดๆกุ้งเต้นสดๆเลย
ดื่มน้ำลายแล้วพี่น้อง ไปครับบาดนี้ก็ กินได้แล้วเนาะสาวกันเนาะ
จ้า
มาครับบาดนี้ก็
มาจ้า ก้อยกุ้งของเราเสร็จแล้ว
ลุยเลยพี่น้องมาครับว่ายังเต้นดงๆนะ
ผักอะเอามาตะเฮือนเนี่ยจ้ะผักบุ้งเก็บสดๆจากคลองเลยจ้า มีแต่ยอดใหญ่ๆ ผักก็มีผักกะมิกมีแตง แล้วก็มีดอกกระเจียวจ้ะ ป๊าด พี่น้อง ตัวบักใหญ่เลย
แซ่บเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นเอามาอีก แซ่บพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นสิมา จะเศร้ากว่านี้ <laughs> วันนี้มาสายครับ
สุดยอดเข้ากระติดมือ เล่นตุ่ม
แต่ต่อกันนี่ครับน้อง
ระวังมีหินเด้อเขามาจากสกลได้ <laughs> เขามาจากสกลเป็นหินแห่อะไร คุยเอาเลยไอ้ ซ่อนแล้วก็ก้อยกินแบบสดๆเลยจ้าบรรยากาศอยู่ ข้างหนองข้างคลอง ดอกกระเจียว
เอา สดๆได้เลยพี่น้องกุ้ง
ป่าก็กระเสียมือมกอยู่เฮือนเนาะจ้ะ ปลาซิว
แซ่บขนาดเลย
ล้างเลยเด้อจ้านี่ น้ำสะอาด กรอบนะ
เนาะ เต็มดงๆเลย
กระเจียว โอ้อร่อยมาก คำใหญ่ๆ
ไม่ได้กินถึงแล้วเนาะ ก้อยกุ้ง อยู่กลางคลองอุ้ย ไม่ได้กินถึงแล้วครับก้อยกุ้งข้างคลอง
เป็นบรรยากาศของเขามัน แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บนะ เผ็ดปวดบ่น้อง บ่เป็นหรอก
น้องเอาพริกมาให้อาอยู่เนี่ย
ไม่เอา บรรยากาศสุดยอดเลยพี่น้อง
ผักบุ้งกรอบ
เบิ่งผักบุ้งพี่น้อง อวบคักเนาะ
หิวข้าวมาก
เบิ่งมันอวบพี่น้อง ว่าเดี๋ยว
ดีแต่ฝนก็ต้องทำนะ <laughs> ลงเม็ดมาลายมื้อ มา คำสุดท้าย คลิปลาพี่น้อง แป้ง
เอาเนาะครับ บัดนี้ ผมกับสาวก้อยก็ลาพี่น้องไปก่อน
แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้านะจ้า สำหรับคลิปนี้ อุ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า